ภายหลังเมื่อกฎหมาย PDPA ใช้บังคับแล้ว เมื่อองค์กรจะต้องรับสมัครคนทำงานเข้ามาทำงานเนี่ย อย่าลืมว่าข้อมูลในประวัติส่วนบุคคลจะเรียกว่าเรซูเม่หรือจะเรียกว่า CV ก็ตามแต่นะฮะ เป็นข้อมูลส่วนบุคคล หรือเป็น personal data ที่หากเราจะเอาไปใช้ เราจะเอาไปจัดเก็บหรือเผยแพร่ในองค์กรเนี่ย ก็ต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูล ซึ่งคือใครฮะ ซึ่งก็คือผู้สมัครงานแต่ละคนนั่นเองนะ ธรรมดาแล้วเรซูเม่หรือว่า CV เนี่ย ก็จะมีข้อมูลพวกชื่อนามสกุลที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์เพศอายุ อีเมล address ประวัติการทำงานอาจจะรวมทั้งข้อมูลบุคคลอ้างอิงด้วยนะครับ เมื่อมันเป็นข้อมูลส่วนบุคคล มันก็จะต้องมาวิเคราะห์ดูว่ามันเป็น general data ไหมมีอะไรที่เป็น sensitive data ไหม แต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ เมื่อมีอีเมลของผู้สมัครงานสมัครเข้ามานะครับ เราก็จะต้องมาหาวิธีการจัดการสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับคำแนะนำก็คือเมื่อผู้สมัครงานส่งอีเมลเข้ามาสมัครงานกับเราเนี่ย แนะนำให้องค์กรให้ทีม HR ทีม Recruit เนี่ย ตั้ง Reply อีเมลแบบ Auto Reply กลับไปเลย พร้อมกับแนบ Privacy Policy หรือว่านโยบายความเป็นส่วนตัว บางองค์กรก็จะเรียกว่านโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ ในวิดีโออันถัดๆไปนะครับ ต้องขอเวลาทำสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะอยากที่จะทยอยทำวิดีโอที่ได้เขียนลงใน Facebook อะไรบางอย่างไปแล้วนะครับ ส่วนเรื่องใหม่ๆเนี่ยก็ต่อไปก็จะอัดเป็นวิดีโอเผยแพร่ทาง YouTube แล้วก็จะเผยแพร่ไว้ในเพจที่ชื่อว่ารอบรู้กฎหมายแรงงานและ PDPA ไปพร้อมกันเลยนะครับ ท่านก็จะได้เรียนรู้ทั้งสองทาง คือจากการอ่านก็ได้สำหรับท่านที่ถนัดการอ่าน แล้วก็จากการฟังก็ได้สำหรับท่านที่เป็นพวก auditory หรือถนัดที่จะฟังนั่นเองนะฮะ คราวนี้ประเด็นก็คือแล้ว privacy policy อย่างที่ว่าที่จะแนบไปพร้อมกับการตั้งอีเมล auto reply ไปให้กับผู้สมัครงานเนี่ย มันจะต้องเขียนมีข้อความไว้อย่างไรบ้างนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับว่าให้แจ้งผู้สมัครงานให้ทราบว่า 1 เราเอาข้อมูลส่วนบุคคลของผู้สมัครงานไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์ใด 2 นะครับ เราจะเก็บรักษาข้อมูลส่วนบุคคลนั้นไว้อย่างไร 3 ไอระยะเวลาในการจัดเก็บรักษาข้อมูลส่วนบุคคลของเขาเนี่ยยาวนานแค่ไหน เอาไว้อย่างน้อยสัก 2 ปีก็แล้วกันนะครับ 4. พ้นระยะเวลาไปแล้วเนี่ยบริษัทเราจะทำลาย ข้อมูล ของผู้สมัครงานอย่างไร และ 5 ไอ้ channel ในการติดต่อ กัน ในการ ขอเพิกถอนความยินยอมหรือจะปรับปรุงแก้ไขประวัติข้อมูลส่วนบุคคลใดๆมันก็คือช่องทางใดใครเป็นผู้รับเรื่องในการติดต่อกับทางเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ อันนี้คือ ส่วนที่จะต้องเขียนระบุไว้ใน privacy policy เดี๋ยวผมจะ ทำข้อมูลอันนึงนะครับที่อธิบายหรือคุยให้ฟังเกี่ยวกับเรื่อง privacy policy หรือที่เรียกว่านโยบายความเป็นส่วนตัวหรือนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของบางองค์กรให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับ ประเด็นมันมีอยู่อย่างนี้ครับ คือเวลาที่มีอีเมล ของผู้สมัครงานเข้ามาเนี่ยต่อไป HR เราคงจะวางเฉยไม่ได้ คงจะ ไม่ตอบโต้ไม่ response อะไรไม่ได้นะครับเพราะเราต้องขอความยินยอมการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของเขาครับ คราวนี้ HR บางท่านก็จะบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องรับสมัครมันเลยมันงานในหน้าที่อ่ะที่เราจะต้องรับสมัครเขาถูกต้องไหมครับแต่กฎหมายอ่ะ กำหนดไว้ว่าเราจะต้อง protect หรือเราจะต้อง ป้องกันเรื่อง การใช้ข้อมูลไปในทางที่มันผิดวัตถุประสงค์ของการ สมัครงานของการว่าจ้างงานกันเนี่ยมันก็เลยจำเป็นจะต้อง มาดูในรายละเอียดกันเพิ่มเติม สักเล็กน้อยนะครับแปลว่า เราจะรับเอกสารใดๆที่เป็นเรซูเม่เป็น CV ของผู้สมัครงานแล้วไม่หือไม่อือ ไม่ response ไม่ตอบอะไรทั้งนั้นเนี่ยคงจะต้องปรับเปลี่ยนแนวทางการทำงานแล้วนะครับผมก็ยังเห็นว่า HR หลายๆองค์กรเนี่ยพอเวลามีผู้สมัครงานกลับมาเนี่ย หลังจากที่โพสต์ประกาศรับสมัครงานในตำแหน่งใดไปแล้วก็ ไม่ได้ตอบรับว่าตกลงได้รับหรือไม่ได้รับอะไรยังไงแต่เมื่อมีกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย เราจะต้องใช้ข้อมูลของเขาแม้เขาจะต้องเป็นฝ่าย มาที่เรานะ เราเองเนี่ยก็ต้องอ้างข้อมูลอะไรบางอย่างเพื่อที่จะใช้ข้อมูลนั้นนะได้อย่าง ถูกต้องไม่ขัดไม่แย้งต่อกฎหมายนะครับอันนี้แนะนำเลยนะครับว่า ขอให้รอบคอบสักนิดหนึ่งออกแบบระบบออกแบบกระบวนการปฏิบัติงานในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการสรรหาว่าจ้างให้ดีนะครับอันนี้ก็จะมีคุยให้ฟังนะครับในการฝึกอบรม ในเรื่องของ เทคนิคการสรรหาคัดเลือกและก็การสัมภาษณ์คนที่ใช่นะครับซึ่งเป็นหลักสูตร Public Training ในเดือนพฤษภาคม เดือนหน้าเนี่ยนะฮะที่ผมจัดเป็น Public Training ก็ลองติดตามกันดูครับ